สาวสวยทั้งนั้นเลย
แล้วลำดับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแฟนตาซีนะครับแฟนตาซี
นี่มีขบวนแฟนตาซีค่ะ
แฟนตาซีนะครับผมไอ้ลูกลูกที่แบกอยู่เป็นลูกอะไรครับคุณ
ดิฉันเดาว่าน่าจะเป็นลูกกระโดด
อ๋อ
นะคะเห็นด้านข้างคุณพี่ชนสิทธิ์นี่ก็นี่ทีมสงขลานี่ทีมสงขลา
สงขลาทั้งหมดเลย
อันนี้มีกระบอกไม้ไผ่ไว้ใส่ด้วยนะกระโดดด้วย
ที่สำคัญครับเป็นป้ายของสมาคมชาวสงขลานะครับ
นี่ มามาพร้อมกับหน้ากากหน้ากากกระโหลกหน้ากาก เออเออ
แล้วก็มีคำขวัญนะครับคำขวัญประจำสงขลา
นะคะ ว่า
คำขวัญประจำจังหวัดสงขลาว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ใช่ว่าสงขลาหรอกคุณ
เป็นคนสงขลา
อยู่ อะไรนะเมืองนอกตั้งแต่เกิด
ผมเกิดสงขลาแล้วไปโตที่วัดไอบุญ
อ๋อโอเค
นะครับก็เลยไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่สำหรับ
อ่า
แต่ที่สำคัญทุกอำเภอมาหมดเลยครับทุกอำเภอ
อ่า
มีธงประจำอำเภอด้วย
อ่า ค่ะมาด้วยขบวนที่สองจากสมาคมชาวเมืองลุงนะคะชาวเมืองลุงภูเก็ตค่ะเขาไม่ใช่พัทลุงคุณเอาแบบสั้นๆชาวเมืองลุงภูเก็ตนะคะอันนี้
ครับ มาด้วยชุดไทย
มาด้วยชุดไทยคนถือป้ายอันนี้มาแบบสวยงามมาแบบยุคสมัยสุโขทัยอยุธยากันเลยทีเดียว
สวยงาม เป็นเยาวชนของชาติด้วยทั้งนั้นครับดูแล้ว
ถูกต้องนี่เป็นลูกศิษย์ชาวพัทลุงดิฉันเดา
ครับผม
นี่มาพร้อมกับทางด้านท่านนายกสมาคม
ครับผมวันนี้ท่านนายกสมาคมก็มาคุณศึกษาวดีจันชู
ชาวเมืองลุงคุณพี่ศึกษาวดี ถูกต้องแล้วนะคะพร้อมๆกับพี่น้องชาวเมืองลุงเอาโบกไม้โบกมือกันได้นะคะ
ครับผม
นะคะทักทายท่านประธานด้านบนได้
ครับวันนี้นะครับสื่อมวลชนช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าเราไม่ให้มา
เราไม่ให้มาเราให้มาเฉพาะท้องถิ่นค่ะคนอื่นเราไม่รับ
ท้องถิ่นเท่านั้น แล้วก็ถัดไปครับ
มาหันป้ายนิดนึงค่ะสาวสวยจากเสื้อสีม่วง
ชมรมชาวตรังแน่นอน
ชาวตรังค่ะนี่
ครับมีโลโก้โดยเป็นหน้าของท่านบุญจวน
มา ใช่ค่ะ
เป็นประธานชมรม
นี่ ยังดีนะคะที่คว้าอันดับสามมาได้ไม่งั้นแล้วไม่รู้จะว่ายังไงกันเลยทีเดียวสำหรับฟุตบอล
ครับผม
โดนที่เมื่อวานได้ที่หนึ่งว่าอย่างนั้นนี่
โอ้โห ป้ายไม่เหมือนใครเลย
ฮะ ชาวชมรมชาวสุราษฎร์ในภูเก็ตค่ะ
ครับมาด้วยชุดไทยนะครับ
สวยงามมาก
ถ้าชุดยาวกว่านี้ผมเกรงว่าจะเหยียบกันแน่นอน
ก็เก็ก็ดูพื้นที่ไงดูพื้นที่แล้วก็เลยเอาแค่นี้ก็พอ
ใช่ครับมามามาด้วยสีดำฮะธีมสีดำ
อันนี้เป็น ค่ะ ประธานชมรมก็คือทางด้านท่านสมเกียรติสันขาวสุธิรักษ์อดีตรองผู้ว่านั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ท่านรองท่านรองของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะมาแล้วท่านโบกไม้โบกมือใส่แว่นดำดิฉันตกใจนึกว่าตำรวจตอนแรกส่วนใหญ่ตำรวจจะใส่แว่นแนวนี้ค่ะ
ผม ผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะและนั่นคือประธานชมรม
ค่ะ
ชาวสุราษฎร์ในภูเก็ตครับผม
ใช่
ที่สำคัญนะมีชุดโฮ
อ่า สมศรีมาแล้วอุ้ยมาอินเตอร์ดงอินเตอร์ดีเรามาหมดเดจังจุงก็มา
โอ้โห มาจากเกาหลีหรือเปล่าฮะ
มามามานี่แต่งตัวตั้งแต่เมื่อตอนตีสี่เมื่อเช้าที่ผ่านมา
นี่แดจังซุงหรือดังจังซุง ขออะไรนะหยอกล้อกันเพื่อความสนุกสนาน
ค่ะ
ต้องทีม
นี่
อายุรวมกันกว่าพันปี
ร้อยไปไหม
อายุรวมกันกว่าหมื่นปี
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้าเป็นตัวแทนและเป็นของของจังหวัดอะไรครับที่เคยฝากของเราจังหวัดอะไรครับ
อ่าสุดเอ้า จังหวัดอะไรคะเจ๊สุราษฎร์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 
ผมชอบคำขวัญมากเลยสุราษฎร์หอยใหญ่หอยใหญ่
ว่าว่า นี่จังหวัดเองเขาหาจำไม่ได้จำจังหวัดไม่ได้ ที่จังหวัดสุราษฎร์หอยใหญ่จำแม่นจริงนะ
สุดท้ายท้ายสุดคุณ
นี่ มาแล้วสวัสดีเจ้า
เจ้า
นะ
สมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันเจ้า
เหนือเจ้า เจ้า นี่มานี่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 
ไม่ธรรมดาใช้
มาเลยประธานชมรม
ใช้เครื่องชี้แจงครับ คนอื่นก็เดินนะครับ
คนเดินก็เดินมาทางนี้เลย
นายกสมาคมนั่งรถนะครับเรียกว่ารถอะไรฮะอย่างนี้
รถ
รถสามล้อ
รถมาจากลำปาง
อ๋อมาจากลำปางนะครับคุณณัฐพงษ์ผา
อ่า นี่
เอ
ใช่
นะครับ
เบบี้นัทของเรา
นายก สมาคม ชาวเหนือภูเก็ตอันดามัน
ใช่
สีสีสี
สวยงามมากสีดาเด่นนี่ มาฟ้อนมาด้วยนะคะ
คุณว่าวันนี้เดินมาจากทางไหนไปรำช้า
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับอายุใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับอายุ
อายุน้อยกว่านี้ก็รำช้าแบบนี้
เขาบอกว่าอายุยิ่งน้อยยิ่งจะรำช้ากว่านี้เออ
ครับผม ถือถือไม้โบกธงเรียกว่าธงอะไรนะ
อะไรนะ
เขาไม่เรียกธงเขาเรียกทุง
ทุ่ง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 นี่มามามา
ตุงขบวนด้วยเรียกว่าตุง
อ้าวเขาเรียกว่าตุง
ตุง
อ้าวมาแล้ว
ตุงขบวนด้วยสาวชาวเหนือขึ้นไปกระท่อม
มา อ้าวลุกสิแล้ว ผักอะไรนะจ้าเราก็เรียกผักไปนะ
ผักออร์แกนิกผักออร์แกนิกแน่นอนปลอดสารพิษนะครับ
เอาผักออร์แกนิกอ่า เก็บปลอดสารพิษเก็บมาจากชาวดอย
นะครับหลังจากเดินบริเวณ ไปเรื่อยๆเพื่อให้ชมรมสมาคมอื่นเนี่ยเหนื่อยไปก่อนเป็นกุศโลบายเพราะยังมีกีฬาพื้นบ้านนะคุณ
อ๋อเดี๋ยวก็มีการแข่งขันใช่ไหมคุณ
มีหลายอย่างเลย
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีเตะปี๊บครับเตะปี๊บ
เหรอแต่ที่คุณไหวไหม
ผมอย่าว่าแต่ปี๊บเลยโอ้ผมก็เตะออกครับ
ครับดูดูจากรุ่นน่าจะไหวแต่เอา
ผมเตะโอ่งแตกไปสามใบเลยทีเดียว
เป็นคู่ไหนคุณ
เป็นคู่ของสมาคมเมือง
อย่ากลัวอัดรถท่านอีกเดี๋ยวจะเสียหายตกงานกันได้
ใช่เลยโดยเฉพาะที่จอดรถครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เต็มไปหมดแล้ว
ใช่นะคะกรุณาไปจอดที่อื่นค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วค่อยมาร่วมงานกับเรา
นอกจากนั้นกีฬาพื้นบ้านนอกจากมีเตะปี๊บยังมีอีกหลายอย่างครับ
นี่มีการแข่งขันเปตองมีไหมคุณ
มีชักกระเยอะเยอะเยอะ
เยอะเดียวก็พอแล้วคุณ
การแข่งขันครับ
นะโบ โบลิ่งลูกมะพร้าวโบลิ่งก่อนหน้านี้เราแข่งกันไปแล้วที่ที
ที่ซี
เอสโอ
เอสโอ
นี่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 ชมรมชาวตรังเขาได้ที่หนึ่ง
เป็นแชมป์
เออ
ชอบโยนลูกกลมๆ
ใช่ ตรงนั้นพ่อมาก่อนนะก็เลยได้แชมป์แล้วรอบนี้
อุ้มแตงโม
เหรออุ้มแตงโม ที่แตงโมใช่ไหม
กอล์ฟครับ
ได้ได้ได้นะตกลงคุณสมัครใช่ไหม ได้ที่พูดแตงโมเอา
กอล์ฟกอล์ฟ
ได้กีฬากอล์ฟคนจน
กอล์ฟคนจนก็มี
เคยเคยเล่นไหมเคยเล่นเคยเล่นไหมกอล์ฟคนจน
เอ่อผมกีฬา
ส่วนใหญ่คนนึกถึงกอล์ฟที่เขาจะนึกถึงคนรวย อ่า
ผมตั้งแต่เด็กเลยครับ
เหรอ
มีกอล์ฟ มีภรรยาด้วยเหรอครับ
เหลือแต่น้ำตาและตกรอบ
ตอนนี้
ได้เสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรบวกสองในครั้งนี้ การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรบวกสองซึ่งประกอบด้วยชมรมชาวตรังสมาคม ชาวเมืองลุงภูเก็ต เพื่อความสนุกสนานรื่นเริงโดยจะมี ขึ้นในภาคกลางคืนซึ่งจะมีพิธีการมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะของกีฬาแต่ละประเภทและกิจกรรมอื่นๆการจัดการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรบวกสองครั้งที่
ท่านประธานจัดการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรบวกสอง ท่านชลสิทธิ์แก้วรัตน์ ท่าน นายกสมาคม จังหวัด นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง ชมรมชาวตรัง ชมรมสุราษฎร์ธานีสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามัน ที่เคารพครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเปิดการแข่งขันกีฬา จตุรมิตรบวกสอง ถือว่า เป็นการแข่งขันที่มีคุณภาพในจังหวัดภูเก็ต ตามวัตถุประสงค์ ของท่านประธานจัดการแข่งขัน ในปีนี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กับพวกเราที่ได้มารวมตัวชุมนุมแข่งขันกีฬา และแลกเปลี่ยนทักษะต่างๆการแข่งขันกีฬา เราถือว่าเป็นเรื่องรักความรักความสามัคคี โดยเฉพาะ กลุ่มจตุรมิตร บวกสอง ทุกวันนี้ก็เราได้พบปะสังสรรค์ หรือกิจกรรมต่างๆทำให้ จตุรมิตร บวกสองที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตก็ได้สร้างความ กิจกรรมต่างๆได้มีความสุขกับการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรบวกสองในครั้งนี้ครั้งที่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบขอเปิดการแข่งขันณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับผมสำหรับท่านประธานเปิดการ สาม สอง หนึ่งไปเลยครับผม ขอเสียงดัง